สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะ ได้ปลาสวายมานะคะ จะลองเอามาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ด้านบนของหม้อนะคะ ก็จะมีคำแนะนำบอกนะคะว่าเป็นส่วนของทอดปลาใช้เวลา 15-20 นาทีที่อุณหภูมิ 160 องศานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่พี่คนนี้เข้าไปนะคะ แล้วพอเราใส่เนี่ย หน้าจอมันก็จะติดเพราะเราเสียบปลั๊กไว้แล้ว นี้ ตามคำแนะนำนะคะ ที่ทอดปลาที่ 160 องศา 15 นาทีนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องเชื่อเขามากก็ได้ เราก็ ลองดู ตั้งเป็น 160 แต่ว่าเอาสัก 10 นาทีก่อนนะคะ ก็เริ่มทำงาน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูหน้าตาของพี่คนนี้กัน Oh my god สวยงาม เหลืองทองมาก น้ำมันกำลังออกนะคะ เดี๋ยวขออบต่ออีกนิดนึง180 อีกสัก 5 นาที เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รอบสองเดี๋ยวลองมาดูกัน ว้าว นี่น้ำมันกำลังเดือดเดือดเลย ดูนะคะ น้ำมันเยอะมาก ด้านล่าง เดี๋ยวเอาหนังขึ้นดีกว่า กลับอีกด้านนะคะ แล้วก็อบต่อ ดูฟิตเลย เดี๋ยวตั้งเป็น 200 เลยแล้วก็ สัก 8 นาที เสร็จแล้ว ว้าว beautiful สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากอบที่ไฟ 200 ไปอีก 8 นาทีนะคะ รวมๆก็รอบแรกไฟ 160 5 นาที 2 ครั้ง แล้วก็กลับด้านมาใช้ไฟ 200 อีก 8 นาทีนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของพุงปลาสวายนะคะ ก็จะมีมันเยอะหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันที่ออกมาจะเยอะแค่ไหน เดี๋ยวจะมาลองเทน้ำมันที่ออกมาจาก ปลาเมื่อกี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับเมนูปลาสวายในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำมันส่วนเกินที่ได้มาจาก เนื้อปลาเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ